chatpgt นี่มันง่ายจริงๆนะ คือแบบว่า แค่เราพิมพ์คำสั่งลงไปอะ หรือคำที่เราต้องการค้นหา เขาก็มาพร้อมกับผลลัพธ์เลย แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่เราเป็นคนไทยไง ใช่ไหม เราจะคุยภาษาอังกฤษกับเขาเนี่ย มันก็ต้องมีเทคนิคชั้นเชิงนิดนึง ทีเนี้ยในกรณีที่เราไม่เก่งอังกฤษไง แต่เรามีความเป็นไทยสูงนะ นะครับ เราก็สามารถคุยกับเขาได้นะ แต่ทีเนี้ยเวลาคุยกับเขาอะถ้าเราคุยภาษาไทยอะเผื่อเขาจะพิมพ์แต่ละคำใช่ไหม นานมาก ซึ่งเรื่องเนี้ยมันมันมีผลกระทบไง พอมันนานปุ๊บ เราก็ไม่อยากเสียเวลารอถูกไหม ทีเนี้ย อันนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำยังไงให้ chatpgt แบบคุยกับเราได้คล่อง โดยที่เราก็พูดภาษาไทยเหมือนกันนะครับอันนี้ใช้เทคนิคง่ายๆที่ทุกคนรู้รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ ใครใครที่รู้อยู่แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะ มีเทคนิคไหนง่ายกว่านี้อีกนะครับ อ่า ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วก็อ่าคนที่ยังไม่รู้นะ ก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เริ่มจากเนี่ยเราล็อกอินเข้ามาที่ chatpgt ก่อน ทีนี้ก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะ search เนี่ย ให้เราไปประดิษฐ์คำพูดของเราก่อนนะคำว่าประดิษฐ์คำพูดก็ลักษณะก็คือให้เราพิมพ์เป็นภาษาเขียนอะอ่า พิมพ์ภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาที่เราพูดกันอยู่นะ คือจริงๆก็ใช้ได้แหละ แต่อาจจะทำให้ความเข้าใจของ chatpgt มันคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่าตัว chatpgt อ่ะมันก็ต้องเอาไปเอาไปแปลงให้เป็นภาษาภาษาของมันต่อไปใช่ไหมครับ อ่าอย่างเช่นผมจะบอกว่า ขอเมนูอาหารที่สำหรับลดน้ำหนัก โดยที่ไม่รู้สึกหิวตลอดทั้งวัน ในงบประมาณที่จำกัดเพียงวันละ สองร้อย บาท ในประเทศไทย อ่ะ นะครับ มาลองดู เราเอาเราเอาคำพูดที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ไปไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนเนี้ยนะครับ แปลภาษานะ เราเลือกวางตรงนี้ก่อน ซ้ายด้านขวาแล้วก็เลือกเป็นอังกฤษอย่างนี้อ่ะจากนั้นเนี่ยเราเราจะได้ภาษาละใช่ไหมครับ เห็นไหมเราจะได้ภาษาอังกฤษละ อันนี้สำหรับคนที่คนที่ไม่อยากไม่อยากนั่งทำประโยคที่มันแบบเป็นอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาทำอย่างนี้เอาก็ได้นะครับ อ่ะโอเค เรา copy เลย กลับมาที่แชทแล้วก็เคาะ enter ไปเลย แล้วเราก็ปล่อยเขานะครับ เราก็ปล่อยเขาอ่ะมาลองดูนะครับว่าเขาจะจัดเมนูอาหารให้เราเป็นยังไงบ้าง โอเค โอ้โหมาเยอะเลย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะอ่า ทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า แต่เราก็ลองดูว่าคำตอบของเขาเนี่ยใกล้เคียงเราไหม โอ้โหมีดินเนอร์ด้วยหกสิบบาท <laughs> นะครับ โอเค ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาตอบเราเสร็จละนะครับ ส่วนความหมายของเขาคือยังไงเนี่ยนะครับ เราสามารถคัดลอกไปแปลอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองดูตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเอาไปแปลดูนะครับว่าเขาจะบอกกับเราว่ายังไง อ่ะ อันนี้ก็ ตรวจพบอังกฤษนะครับ ก็แปลเป็นไทยซะ ก็เราก็จะได้เมนูอาหารที่ ที่เขาว่ามานะครับ ส่วนจะกินได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ อ่า กิน <laughs> คือสั่งเราไม่รู้ว่าร้านแต่ละร้านเขาคิดตังค์ยังไงใช่ไหมครับ เงื่อนไขคราวหน้าเนี่ย แทนที่เราจะใส่คำว่าไทยแลนด์เนี่ยเราก็ ให้เป็นแบงคอกหรือว่าเป็นพื้นที่ไปเลยนะครับ อาจจะได้คำตอบที่ตรง แต่ก็คือคร่าวๆก็คือไม่ว่าอาชีพไหนตอนนี้ก็คุยกับ AI ได้ขอบคุณครับ